มังคุดกำลังแตกใบอ่อนนะเล็กๆเนี่ย กำลังเจริญเติบโต ส่วนลำไยทางด้านนี้ก็ แตกใบอ่อนเหมือนกันนะ ช่วงฤดูหนาวเนี่ย ลำไยกับมังคุดเนี่ยอยู่ใกล้กันนะ ที่นี่เป็นที่ลุ่มชื้นนะ น้ำชื้นแฉะ ต้นไม้ก็เลยเจริญเติบโตได้ดี นี่ก็เป็นต้นลองกองต้นหนึ่ง กำลังโตดี อยู่ใกล้ไอ้ต้นสะเดาหวานสะเดามันเนี่ย ส่วนมะม่วงกำลังแตกใบอ่อนนะ ก็ ต้นปีหน้าก็คงจะ ติดดอกติดลูกนะ เช้านี้เราก็ได้ตัดเถาวัลย์ ที่คลุม ต้นไม้ออกนะ เถาวัลย์นะฮะที่เลื้อยขึ้นมานะเราก็ตัดออกหมดแล้วก็ถอนหญ้านะ บริเวณ ใต้ต้นมังคุดกับต้นลำไยเนี่ย หน้าบ้านเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ก็เลยถอนออกจนเตียนหมดแล้ว โล่งเนี่ย ส่วนทาง หน้าบ้านทางบ้านหลังใหญ่นี่ เราก็ได้ ตัดกิ่งไม้ออกเมื่อวานนะฮะ ตัดกิ่งไม้ออกเพิ่มเติมนะฮะ ก็มองดูโล่งดีนะ ก็สามารถมองเห็นบ้านตรงกันข้ามได้ชัดเจนนะฮะ รถวิ่งผ่านไปมาก็มองเห็นได้ชัดนะฮะ ก็เห็นต้นทุเรียนนะตั้งสง่าอยู่นะสองต้นนะ ตรงโน้นอีกต้นนะฮะ นี่ก็เป็นต้นเงาะนะฮะอยู่ใกล้กันนี้ แล้วก็ลำไยถัดมานะฮะ แสงแดดเข้าถึงนะฮะ โล่งเลยฮะ ต้นทุเรียนก็งามนะฮะ ต่อไปก็เจริญเติบโตได้ดีนะ ต้นนี้กับต้นนู้นนะสองต้นแดดเข้าถึงนะฮะแล้วก็รวมถึงเงาะเลย ลำไยนะด้วย ทุเรียนก็อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งยังเล็กอยู่นะ ส่วนต้นมะพร้าวฮะ ก็ คงไม่นานก็คงจะติดลูกฮะผมยังไม่เคยติดนะ ตอนนี้ก็อากาศ เริ่มร้อนแล้วฮะหลังจากเมื่อเช้านี้ก็ อากาศหนาวเย็นฮะมีลมพัดไปมา ตลอดเวลานะ ตอนนี้ก็ เริ่ม อากาศเริ่มร้อนแล้ว ลำไยก็แตกใบอ่อนดีนะ หลังจาก ลูกน้องกัมพูชา เขาได้ตัดกิ่งไม้นะ กิ่งไอ้ลำไยออกหมดนะก็โล่งนะ แสงแดดส่องเข้าถึงนะก็ตอนนี้ก็ ลำไยก็แตกใบอ่อน ไปเรียบร้อยแล้วฮะ มะนาวก็แตกพุ่มดีฮะมะนาวพันธุ์น้ำหอมนะฮะ ก็ติดลูกมาครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่เราตอนมาปลูกตรงใกล้บ้านข้างบ้านหลังใหญ่เนี่ย เป็นพุ่มใหญ่นะ เปลือกบางน้ำมากนะฮะ ด้านหลังนี้ก็มีต้นมะพร้าวอยู่นะ ต้นใหญ่อยู่3ต้นนะ แล้วก็ลำไยฮะ เติบโตเร็วฮะแสงแดดส่องก็ถึงนะ สูงสลุดนะฮะ